ทำไมมันยุ่งเงี้ย
ก็ใช่
อะไร
มีคนสั่งหมูปิ้งห้าสิบชุดแกมาช่วยฉันหน่อยเร็วๆ
ห้าสิบชุด ตายแล้วแล้วจะทำทันเหรอเนี่ยตั้งห้าสิบชุด หมูปิ้งครับหมูปิ้ง
ตาชัย
ไม้ละห้าบาทครับ
มันเงียบมาหลายวันแล้วนะเนี่ย
เศรษฐกิจไม่ดีไงไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะ
วันนี้แกก็กินหมูปิ้งต่อแล้วกันนะ
กินทุกวันเลยกินจนน่าจะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วเนี่ย
<laughs> กินไปเถอะ ดีกว่าขาดทุนนะแก
ก็ทำไงได้ ดีกว่าไปซื้อของคนอื่นกินขายยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ ไม่ไหว เอาลูกค้ามาแล้วสวัสดีครับรับกี่ไม้ดีครับ
ป้าศรีลุงชัยสวัสดีครับ วันนี้เอาสี่ไม้ข้าวเหนียวหนึ่ง
สี่ไม้นะคะ
อืมกี่ไม้ข้าวเหนียวหนึ่งนะเป็นยี่สิบห้าบาท งั้นแถมให้เขาไปไม้หนึ่งนะยายนะแถมหมูปิ้งให้อีกไม้
อ่ะแถมไม้หนึ่ง
โอ้ยขอบคุณนะครับ
หนึ่ง
เป็นห้าไม้นะแถมให้
ครับ อ่า
ขายไม่ดีเลยอ่ะช่วยป้าโปรโมทหน่อยได้ไหม ช่วยป้าไปป่าวประกาศหน่อยว่าเนี่ยตรงเนี้ยหมูปิ้งอร่อย
อ๋อ เออเนี่ยป้าศรี คือตอนนี้มันมีกลุ่มอะครับกลุ่มร้านอาหารหนองปึงอะ
เหรอ
ให้ผม add ป้าเข้าไปไหม
จริงเหรอ
เผื่อแบบจะได้ขายดีใช่ คือยุคแบบแบบเนี้ยผมว่าขายออนไลน์น่าจะ work นะครับ
ได้ได้ได้ งั้นแอดเข้าไปแล้วป้าต้องทำยังไงเนี่ย
เอาไหม ป้าเล่น Facebook ไหมอะครับ
สอนป้าหน่อยสิ
อืมเรียบร้อยครับอันนี้คือโพสต์ในกลุ่มนี้ได้เลย
อ๋อแล้วก็ให้ป้าเข้าไปเช็คในข้อความนี้ใช่ไหม
ใช่ครับถ้ามีคนสั่งปุ๊บป้าก็ไปส่งเขาเนี่ยอยู่แถวในอำเภอเรานี่เลย
ไม่เป็นไร
โอ้ยดีมากเลยครับ เพื่อจะขายดีขึ้นเนาะ
โอเค
ลุงแกมีกระบะ ตาชัยแกไปส่งได้เนาะ
ได้
อืมอืมอืม
อย่าไกลมากก็แล้วกัน
จ้ะขอบใจมาก
ครับอันนี้ผมโอนจ่ายได้ไหมครับ
โอนจ่ายได้จ้ะ
ครับ
เอาคนละครึ่งเหรอครับ หรือจะเราชนะนะ
โอนเฉยๆแล้วกันครับ
อ๋อ
เรียบร้อยนะครับ
เข้าแล้วจ้ะ
ขอบคุณนะครับอย่าลืมโพสต์ขายนะครับ
ครับ ครับโฆษณาให้ด้วยนะครับ
ครับ
หมูปิ้งจ้า
ขอนั่งพักก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  เสียงอะไรมันปึ้งเข้ามา ฉันดูก่อนสิ เอ้ยตาชัย
อะไรอะอะไรอะ
นี่ดูสิแกดู
มันคืออะไรอะ
นี่ไงดู
อ๋อดูโทรศัพท์เหรอ
สั่งหมูปิ้ง
กี่ไม้ยายบอกมาเลยจะปิ้งให้กระหน่ำไปเลย
หกไม้ข้าวเหนียวสองห่อจ้ะ
อ่าเดี๋ยวไปส่งเลยที่ไหนอ่ะ
ซอยวัดดอนมูล
อ่าหกไม้
หกไม้มาใส่มา
ข้าวเหนียวสอง อ่ะเนี่ย
อ่ะย่างให้มันร้อนๆอ่ะมาหกไม้
ร้อนแล้วเนี่ยร้อนจีเลยอ่ะ อืมอืม
อุ้ย
เอาข้าวเหนียวสอง
น้องเขาบอกเรานี่ได้ผลจริงๆนะเนี่ย
อ๋อเหรอนี่เขาเรียกว่าขายออนไลน์เหรอ
อืม เดี๋ยวถ้ามีลูกค้าติดนั้นน่าจะขายดีกว่านี้
อู้เสร็จแล้ว ดูสิยายทำอะไรเนี่ย โอ้ท่าทางจะยุ่งแฮะ เอาเอามาแล้วมาช่วยแล้วทำไมมันยุ่งเงี้ย
ตาชัย
อะไร
มีคนสั่งหมูปิ้งห้าสิบชุดแกมาช่วยฉันหน่อยเร็วๆ
ห้าสิบชุด ตายแล้วแล้วจะทำทันเหรอเนี่ยตั้งห้าสิบชุด
ทันสิ
อุ้ย
เดี๋ยวแกไปส่งให้ฉันนะ
เอามามามาเอามาเร็ว ได้กี่ชุดแล้วเนี่ย
โอ๊ยไม่รู้แหละ
ห้าสิบชุดโอ้โห
เอาไปก่อน เดี๋ยวย่างเพิ่มเดี๋ยวฉันไปเอาหมูในบ้านก่อน
เอามานั่นนะมาหมดเลยจะไปส่งละไปก่อนแล้วนะเอาเก็บในรถก่อนนะ
ไปเก็บในรถมาตาชัย เดี๋ยวไปเอาหมูเพิ่มหลังบ้านมาให้ด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ โล่งอย่าง ไม่มีคนสักคน อ้าวนี่ไงซอยสิบเก้า เออเพิ่งถึงซอยสิบเก้าแต่ไม่มีคนสักคนซอยสิบเก้า ยายฟังผิดหรือเปล่าเนี่ย ซอยสิบเก้าหรือยี่สิบเก้า ไม่มีคนเลย เอาละยาย ซอยสิบเก้าไม่มีใครสักคน
ตาชัยเอามาทำไม
ใน ก็ไหนบอกซอยสิบเก้าไม่มีใครสักคน
ฮะ ไม่เป็นนะตาชัยเขาสั่งฉันจริงๆนะผิดชุดเนี่ย
ซอยสิบแปดมาซอยสิบเก้าไม่มีบ้านสักหลัง ไม่มีคนสักคน จะจะทำยังไงเนี่ยหมูปิ้งตั้งห้าสิบชุดเนี่ย
ดูดีๆแล้วเหรอ
ไม่มีแน่นอนหรือจะมาดูเอง
ไปผิดซอยหรือเปล่า
ซอยสิบเก้าไม่ผิด จะทำยังไงเนี่ย ไม่มีคนสักคนเนี่ย
ตาชัย ฟัง ถ้าอย่างนั้นนะ หาขายให้ได้ขายให้หมดขายไม่หมดไม่ต้องไม่ต้องกลับบ้าน ฉันจะไม่ทำน้ำพริกกะปิให้แกกินเลย
เอาห้าสิบชุดนะ
ก็ห้าสิบชุดนั่นแหละขายให้หมดไม่รู้แหละ
จะมาขายใครแล้วเนี่ยไม่มีใครสักคนเออ
หรือว่าแกหรือว่าแกอยากกินหมูปิ้งฮะตาชัย
ไม่เอาแล้วกินทุกวันเบื่อ แค่นี้นะ
ไม่รู้แหละ
เอาแล้วเว้ยจะไปขายใครแล้วเนี่ย หรือว่าติดป้าย ท้ายรถ มีหมูปิ้งขายเออลองดูดีกว่า เพื่อจะขายได้
ในรถมีหมูปิ้ง ชุดละยี่สิบ อยากกินบีบแตร
ซื้อหมูปิ้งเหรอครับ
ใช่ค่ะเอาหมูปิ้งห้าชุดค่ะ
อุ้ยดีใจเอากี่ชุดห้าชุดเลยเหรอรอแป๊บนึงนะครับ นี่เลยครับห้าชุดครับ
ข้าวพอดีเลยกำลังหิวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ร้อยบาทพอดี ขอบคุณมากๆนะครับ อุ้ยดีใจได้ขายแล้วไปขายต่อดีกว่า เฮงเฮงเฮงมาแล้วห้าชุด
ขอผมเลี้ยวหน่อย โอ้ย เฮ้ย ข้าวเหนียวหมูปิ้ง อยากกินบีบแตรเอ้า
เสียงบีบแตรนี่ มาแล้วลูกค้ามาอีกหนึ่งรายแล้วหาที่จอดหลบๆก่อนนะ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับเฮียโอ้ย
บ รับหมูปิ้งเหรอครับ
อันนี้คือบีบแตรแล้วซื้อหมูปิ้งได้เลยครับ
มีครับผมมีอยู่ในรถเยอะเลยครับเอากี่ชุดดีค้รับ
โอ ผมเอายี่สิบชุดครับเฮียเอา
ยี่สิบชุดรอสักครู่นะครับ
ใช่ครับ
ได้แล้วครับ
โอ้ ขอบคุณครับผมโอ้โหขอบคุณมากครับ
ยี่สิบชุดครับ ทั้งหมดสี่ร้อยบาทครับ
หอมมากเลยครับนี่ครับผม
ห้าร้อยบาทนะ
ครับ
นี่ครับเงินทอนหนึ่งร้อยบาทครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณมากครับ ครับขัอให้เฮงๆรวยๆนะครับ
บกินให้อร่อยนะครับอู้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม หอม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  ไปดีกว่า
สวัสดีครับ
ซื้อหมูปิ้งห้ามชุดค่ะ
เอาหมูปิ้งห้าชุดนะครับไอ้ดีใจจังเลยกินให้อร่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้อยบาทพอดีเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาแล้ว
ตาชัย ขายหมดไหมเนี่ย
หมดสิจ๊ะ
จริงเหรอ
นี่ดูซะก่อน ทั้งหมดนี่หนึ่งพันบาทห้าสิบชุดนี่ เกือบตายแล้วไม่ล่ารู้เปล่าไปถึงอะซอยไม่มีใครสักคน
เออ แล้วใครเนี่ยมามาสั่งแบบนี้เนี่ย
ไม่รู้
อืม
ดีนะฉันติดป้ายขายท้ายรถไปบอกว่า หมูปิ้งชุดละยี่สิบบาทใครอยากซื้อก็บีบแตรคนบีบแตรมาหลายรอบเลยฉันขาย
เหรอ
ทีละห้าชุดยี่สิบชุดหมดเกลี้ยงเลย
ฉลาดนะเนี่ยแต่ใครนะเนี่ยอย่างนี้นะน่าจะหืมขัดแข้งขัดขาให้มันสะดุดล้มไปเลยเนี่ย
ใคร เอออยากรู้เหมือนกันใครมาสั่งแล้วไม่เอาเนี่ย
เออ
ไปในซอยไม่มีบ้านสักหลังเลยนะ
เหรอ
ดีว่าขายหมด ไปขอพักหน่อยเหนื่อย
แต่ฉลาดนะเนี่ยตาชัย
เออ
อ๋อ
ไหนฮะ
น้องจ๋า
อ๋อ ค่ะ
เอ้า
วันนี้ลมมันแรงมากเลยอะ ควันหมูปิ้งมันน่าจะเข้าบ้านหนูเยอะอะป้าขอโทษนะ
อะไรเนี่ย มาขายอะไรตรงนี้เนี่ย อ้าว เสื้อเหม็นไปละ จะเปิดรถระบายอากาศก็ไม่ได้ระบายเหม็นหมูปิ้ง แกล้งเลยใช่ไหม ได้งั้นฉันจะแกล้งโทรสั่ง เอาไปส่งแถวแบบซอยตันหรืออะไรอย่างงี้ อืม เออ สมควรได้รับบทเรียนบ้าง ทำอะไรไม่เกรงใจคนอื่นเลย จะทำก็ไม่บอกไม่กล่าว
พอดีมันหมดละ
ค่ะ
ตอนแรกป้าจะเอาหมูปิ้งเผื่อไว้ให้พรุ่งนี้ละกันนะ ขอโทษทีวันนี้ควันมันเยอะจริงๆ ลมมันแรงไม่รู้ลมมันมาจากไหนวันนี้ผิดทิศผิดทางหมดเลย
อ๋องั้นไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูสั่งไว้เลยสิบชุด เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้หนูสิบชุดนะคะ
สั่งป้าเหรอ
ใช่ค่ะ ชุดละเท่าไหร่นะคะ
ชุดละยี่สิบจ้ะแล้วก็ข้าวเหนียวยี่ข้าวเหนียวห้าบาทเป็นยี่สิบห้าบาท
อ๋อได้ค่ะได้ ค่ะโอเคค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวหนูรับพรุ่งนี้นะคะ
ได้ จ้ะ มาตาชัย ฉันจะไปทำน้ำพริกกะปิให้แกกินละปะ
มามามา ฉันก็เหนื่อยแล้วฉันอยากพักผ่อนแล้ว
เก่งนะเนี่ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เขาเรียกว่าฟลุกมากกว่า
จริงเหรอพรุ่งนี้หมูปิ้งไปติดรถขายแบบนี้อีกนะ
ลองไปขายอีกสักรอบก็ได้ไปใส่ท้ายรถขาย
เออ เดี๋ยวฉันย่างให้ เรารอดตายแล้ว
โอเค
เราไม่ต้องขายตรงนี้เราก็ได้
เหนื่อยมากเลยวันเนี้ย
หากลองพลิกวิกฤติเป็นโอกาสจะไม่พลาดเสียใจแม้แต่น้อย เพราะลงมือย่อมดีกว่ารอคอย อย่าใจลอยโอกาสนี้มีครั้งเดียว